หลังจากที่คุณพ่ออ่านพระวรสารเป็นภาษาไทยจบ ขอให้พี่น้องได้ยืนต่อเพื่อรับฟังพระวรสารภาคภาษาอังกฤษนะครับ พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงตื่นเฝ้าระวังเถิด เพราะท่านไม่รู้ว่านายของท่านจะมาเมื่อไร พึงรู้ไว้เถิด ถ้าเจ้าบ้านรู้ว่าขโมยจะมาในยามใด เขาคงจะตื่นเฝ้าไม่ปล่อยให้ขโมยงัดแงะบ้านของตนได้ ท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันจงเตรียมพร้อมไว้ เพราะว่าบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่ท่านไม่ได้คาดหมาย ใครเล่าเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์และรอบคอบ ซึ่งนายแต่งตั้งให้ดูแลผู้รับใช้เพื่อแจกจ่ายอาหารให้ตามเวลาที่กำหนด ผู้รับใช้นั้นย่อมเป็นสุขเมื่อนายกลับมาพบเขากำลังทำเช่นนี้ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะแต่งตั้งเขาให้ดูแลทรัพย์สินทั้งปวงของตน แต่ถ้าผู้รับใช้นั้นคิดว่านายจะมาช้า แล้วเขาก็เริ่มตบตีเพื่อนผู้รับใช้ กินดื่มกับพวกขี้เมา นายของผู้รับใช้นั้นจะกลับมาในวันที่เขาไม่ได้คาดหมาย ในเวลาที่เขาไม่รู้ นายก็จะแยกเขาออกให้ไปอยู่กับพวกหน้าซื่อใจคด ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
A Holy Gospel according to Matthew.
Glory to you, O Lord.
At that time, Jesus said to his disciples, "Stay awake, for you do not know on the day your Lord will come. If the owner of the house know the time the thief was coming, he would certainly stay up and not allow his house to be broken into. So be alert, for the Son of Man will come at the hour you least expect. Imagine a faithful and prudent servant whom his master has put in charge of his house to give them food at the proper time. Fortunate indeed is that servant whom his master will find at work when he comes. I say to you, the Lord will entrust him with everything he has.
Not so with the bad servant, not so with the bad servant, with who thinks my master is delayed, and he begins to entreat his fellow servant while eating and drinking with drunk heart. But the master will come on the day he does not know, and at the hour he least expects. He will punish the servant and place with him with the hypocrite. There will be weeping and gnashing of teeth. The word of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ. เชิญนั่งครับ
พี่น้อง พวกเราก็รู้ว่า ซิสเตอร์ คณะออกัสติเนียน มาอยู่ที่มิสซังของเราเป็นเวลาหลายปีแล้ว เริ่มต้นก็อยู่ที่ศูนย์คาทอลิกชั้น 3 ตั้งแต่สมัยซิสเตอร์ริต้าซิสเตอร์อีไม นะซิสเตอร์โอเดตนะ3คน เสร็จแล้วก็พระคุณเจ้าคายก็สร้างบ้านให้ที่นี่เป็นเหมือนอาราม แล้วก็เป็นศูนย์ของคณะซิสเตอร์ออกัสติเนียน ในมิสซังของเรา นอกจากนั้นก็ยังมีซิสเตอร์ออกัสติเนียนอีกกลุ่มหนึ่งทำงานที่มิสซังอุดรนะ ก็ทุกครั้งฉลองนักบุญออกุสติน ก็จะมีการฉลองคณะออกัสติเนียนทั่วโลกนะ ก็ที่นี่เราก็มักจะจัดในบ้าน มาปีนี้พิเศษหน่อยก็คืออยากจะเปิดให้พี่น้องได้มีโอกาสมาร่วม เพื่อว่าเราจะได้รู้จักซิสเตอร์คณะออกัสติเนียนมากขึ้น และก็หลายคนไม่เคยเข้ามาที่นี่นะ ปีนี้พิเศษก็คือ พายุเนาะฟ้าฝนเพราะฉะนั้นทางเข้าก็ มีน้ำขังแต่ยังไงก็ตามก็พวกเราก็ มีความสุขที่จะมาที่นี่ เหตุผลที่เราเอามิสซาตอนเย็น ก็เพื่อรอพี่น้องชาวท่าแร่ได้มาร่วมนะ ก็มิสซาก็เลยเป็น 6:30 ตอนเย็นอย่างนี้ละก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะนะเป็นบรรยากาศงานฉลอง อารามซิสเตอร์คณะออกัสติเนียนนะเราฉลองตอนเย็น พี่น้องคงเคยได้ยินชื่อนักบุญมอนิกาและนักบุญออกัสติน สองแม่ลูกเป็นนักบุญทั้งคู่นะ เวลาที่เราอ่านประวัติของนักบุญมอนิกาซึ่งเป็นแม่ เราจะรู้สึกว่าประทับใจในแม่คนนี้มาก และนักบุญมอนิกานี้ก็มีบทสอนสำหรับเราซึ่งเป็นแม่มากทีเดียว พ่อขอแบ่งปันก็คือนักบุญมอนิกานี้แต่งงานกับผู้ที่เป็นคนต่างศาสนา ฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าไม่ง่ายนะ แต่งงานต่างคนต่างถือ เสร็จแล้วความเป็นภรรยาที่เข้มแข็งในความเชื่อ ลึกซึ้งในความเชื่อก็คือ สิ่งที่นักบุญมอนิกาปรารถนาก็คืออยากให้สามีนี่ กลับใจมารับศีลล้างบาป แต่ทว่าพ่อคิดว่านักบุญมอนิกาก็คงจะพูดกับสามีเรื่องนี้บ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับตอบสนอง ชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างสามีภรรยาคู่นี้ราบรื่นไหม พ่อก็ไม่รู้รายละเอียด แต่รู้แต่ว่านักบุญมอนิกานี้ให้บทสอนแก่ผู้ที่เป็นภรรยา ก็คือความอดทนนะ เพราะฉะนั้นความอดทนต่อสามีเป็นเรื่องไม่ง่ายนะ และนักบุญมอนิกามีความรักแท้ต่อสามีก็คือสวดให้สามีนี้ได้กลับใจเสมอ เป็นสิ่งที่เธอปรารถนาคือสวดให้สามีได้รับศีลล้างบาปก่อนตาย และที่สุดพระเป็นเจ้าฟังคำภาวนาของนักบุญมอนิกา สามีของเธอนั้นก่อนตาย1 ปี ขอรับศีลล้างบาป นักบุญมอนิกาดีใจมากขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ฟังคำภาวนาของเธอ เพราะฉะนั้นก็เป็นบทสอนสำหรับพวกเราซึ่งผู้ที่เป็นภรรยาทั้งหลายก็คือความอดทนนะบางครั้งชีวิตครอบครัวสามีภรรยามีทั้งราบรื่นและไม่ราบรื่น แต่เราก็เห็นตัวอย่างนักบุญมอนิกาที่เป็นหญิงที่อดทนนะต่อปัญหาทุกอย่างนะในความเป็นสามีภรรยากัน และเราก็เห็นความเชื่อของนักบุญมอนิกาคือสวดให้สามีได้กลับใจ ต้องการวิญญาณของสามี จนที่สุดสามีก็ขอรับศีลล้างบาปก่อนตาย ความทุกข์อีกอันหนึ่งของนักบุญมอนิกาก็คือลูกชาย นักบุญออกุสติน ในประวัติบอกว่านักบุญออกุสตินก็ไม่ได้รับศีลล้างบาป ก็ถือต่างศาสนาเหมือนพ่อ และก็ใช้ชีวิตนอกลู่นอกทางนะ เป็นความทุกข์ของคนที่เป็นแม่ ความทุกข์สองอย่างคือหนึ่งลูกไม่ได้อยู่ในลู่ในทางที่ถูกต้อง สองก็คือลูกไม่ได้รู้จักพระเจ้าไม่ได้รับศีลล้างบาป คนที่เป็นแม่ที่มีความเชื่ออย่างลึกซึ้งเราเห็นก็คือนักบุญมอนิกานี้สวดให้ลูกชายคือออกุสตินนี่ให้ได้รับศีลล้างบาป เธอปรารถนาที่สุดคืออยากจะได้วิญญาณลูก และอันที่สองก็คือสอนลูก เตือนลูกอดทนกับลูก และก็สวดให้ลูกด้วยน้ำตา ในประวัติบอกว่านักบุญมอนิกานั้นร้องไห้กับลูกชายนี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราคิดถึงผู้ที่เป็นแม่นะ ทุกวันนี้หลายครอบครัวอาจจะมีความทุกข์กับลูก ที่อาจจะห่างวัดห่างวา แม่เป็นห่วงวิญญาณลูก หรือหลายครอบครัวอาจจะมีทุกข์กับลูกที่ไม่ได้อยู่ในลู่ในทาง แล้วก็ทำให้แม่นี้ต้องหลั่งน้ำตาอยู่บ่อยๆนะ นักบุญมอนิกานี้ก็เป็นตัวอย่างให้ผู้ที่เป็นแม่ แต่ที่สุดเวลาที่นักบุญออกุสตินเนี่ยหนีออกจากบ้าน คือไม่อยากอยู่ใกล้แม่ เหมือนกับสมัยนี้แหละที่ลูกบางคนขี้เกียจฟังแม่บ่น ขี้เกียจฟังแม่ดุออกจากบ้านไป นักบุญออกุสตินหนีไปที่อิตาลี นักบุญมอนิกาก็หาทุกวิธีทางทำยังไงจะได้วิญญาณลูก ไปหาพระสังฆราช พระสังฆราชบอกว่าเดี๋ยวจะสอนให้จะเตือนให้ แต่ก็ไม่สำเร็จ จนที่สุดนักบุญมอนิกานี้ไปหาลูกที่อิตาลีเลย เดินทางไกล เพื่อที่จะเอาวิญญาณลูกให้ได้ ลูกคนนี้ ดูซิพี่น้องความเป็นแม่ ความรักไม่ใช่รักแค่ให้ลูกได้เติบโต แต่รักลูกคือต้องการวิญญาณลูก ให้เขาเอาตัวรอดไปสวรรค์ ที่สุดมา นักบุญออกุสตินก็แพ้น้ำตาของแม่ แพ้คำภาวนาของแม่ แพ้ความรักของแม่ นักบุญออกุสตินได้กลับจิตกลับใจในประวัติ ขอรับศีลล้างบาป เสร็จแล้ว สองแม่ลูกก็เดินทางกลับ ในระหว่างอยู่บนเรือ สองแม่ลูกนั่งคุยกัน นะ เป็นการสนทนาที่ นักบุญออกุสตินบันทึกในหนังสือของท่านว่า เป็นการสนทนาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตระหว่างแม่ลูก คือคุยกันเรื่องสวรรค์ คุยกันเรื่องพระเจ้า คุยกันเรื่องความรักความเมตตาของพระในชีวิต แต่แล้ว นักบุญมอนิกาพูดอะไรกับลูกชาย แม่ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิต แม่พอใจแล้วที่เห็นลูกรับศีลล้างบาป เพราะฉะนั้นแม่จะอยู่หรือตาย ไม่สำคัญ นักบุญมอนิกาป่วยในขณะเดินทาง เสร็จแล้วก็ นักบุญออกุสตินกับพี่ชาย น้องชาย3 คนปรึกษากันว่า จะต้องเอาศพแม่กลับบ้านไม่ฝังที่นี่ ยังไงต้องให้แม่กลับไปฝังที่บ้าน นักบุญมอนิกายังมีสติอยู่ ได้ยินลูกถกกันเรื่องว่าจะฝังแม่ที่ไหน นักบุญมอนิกาเลยบอกกับลูกว่า เรื่องนี้ไม่สำคัญ จะฝังแม่ที่ไหนไม่สำคัญ ขอแต่ให้ลูกคิดถึงแม่ในมิสซาเสมอ ดูสิพี่น้อง นักบุญมอนิกานี่สมแล้วเป็นนักบุญ ฝังแม่ที่ไหนไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือขอให้ลูกคิดถึงแม่ ในมิสซาเสมอ เพราะฉะนั้นเราเห็นตัวอย่างของผู้ที่เป็นแม่ที่มีความเชื่อความศรัทธาอย่างลึกซึ้ง นักบุญมอนิกา ก็ถือว่าชีวิตของท่านได้ทุกอย่าง เป็นต้นได้วิญญาณสามี ได้วิญญาณลูกชาย แม้จะได้มาด้วยความยากลำบาก และนักบุญมอนิกาก็ ถวายทุกอย่างแด่พระเป็นเจ้า ไม่ได้ต้องการอะไรนะไม่ได้ต้องการอะไรในโลกนี้ ขอแต่ได้วิญญาณลูกพอใจแล้ว นะและก็พร้อมที่จะไปหาพระ นะเพราะฉะนั้นก็นักบุญมอนิกาก็เสียชีวิต แล้วก็ นักบุญออกุสตินมาถึงลูกบ้าง นักบุญออกุสตินก็ ชีวิตของท่าน ก็มาเป็นนักบุญนะพี่น้อง เป็นพระสังฆราช แล้วก็ เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนจักรยิ่งใหญ่มากนะออกุสตินนี่ไม่ธรรมดานะ พระสันตะปาปาเลโอที่14องค์ปัจจุบันนี้ ก็มาจากคณะนักบุญออกุสตินเหมือนกัน นักบุญออกุสติน ได้สอนหลายอย่าง ในพระศาสนจักร และท่านก็ได้พูดบอกว่า วิญญาณของเราจะไม่สงบนิ่งจนกว่าจะได้พักพิงในพระเจ้า ท่านพูดจากชีวิตของท่านเอง เหมือนกับว่าชีวิตก่อนล้างบาป เป็นชีวิตที่ห่างจากพระไม่อิ่มไม่มีความสุข แต่เมื่อได้พบพระเป็นเจ้าองค์ความจริงแล้ว ท่านพูดได้เลยว่าใจเรามนุษย์จะไม่มีวันสงบสุข จนกว่าจะได้พบพระเจ้าหรือพักพิงในพระเจ้า และก็นักบุญออกุสตินท่านก็ยังพูดอีกว่า เสียดายเวลาที่ผ่านมาที่ข้าพเจ้ารักพระเจ้าช้าไป เห็นไหมนักบุญออกุสตินบอก เสียดายเวลาที่ผ่านมาที่ออกนอกลู่นอกทาง รักพระเจ้าช้าไป ถ้ารู้อย่างนี้รักพระองค์นานกว่านี้นะ ก็พอคิดว่านักบุญออกุสตินและนักบุญมอนิกาน่าจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนนะ ให้เราได้เจริญชีวิต เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก มีความเชื่อที่เข้มแข็งมั่นคง และให้เราภูมิใจที่เรายึดมั่นในพระเป็นเจ้า เหมือนกับเป็นขุมทรัพย์อันล้ำค่าในชีวิตของเรานะ พ่อขออนุญาตพูดกับพี่น้องฟิลิปปินส์บ้างเนาะเพราะว่าฟังเทศภาษาไทยได้นิดหน่อย <laughs> นะ So congratulations to Augustinian sisters, huh? And all of you Filipinos. Today we celebrate the feast of Saint Augustine and yesterday Saint Monica. I said in my homily today that Saint Monica teaches us many things, especially those who are mothers, those who are wife, because what she dreamed her husband will be converted to Catholic and also her son. And then God listened to her prayer. She prayed for her husband, for her son with tears, no? So she teaches us about perseverance, about <clears throat> trust and faith in God. <clears throat> Though there are many struggles with tears, huh? <clears throat> And then Saint Monica, before she died, she said to her children, she said that I have everything that is. She see that her son convert to Catholic. She said that enough for her life. She don't want anything else in this world because she offer the soul of her son to God. Yeah, this is what she dreamed. So she don't care. Her children will bury her anywhere. She don't care. But what she care, they think of her in the Mass. Yeah. And then Saint Augustine, we know that he is a great saint in the church, no? The great saint. And we are proud, Pope Leo XIV, <laughs> also from Augustine congregation. I would like to quote the words of Saint Augustine he said in his book Confession. Late have I loved you, O beauty ever ancient, ever new, late have I loved you. You were within me, but I was outside. And it was there that I searched for you. In my unloveliness, I plucked into the lovely things which you created. You were with me, but I was not with you. Created things kept me from you. Yet if they had not been in you, they would not have been at all. You called, you shouted, and you broke through my deafness. You flashed, you shone, and you dispelled my blindness. You breathed your fragrance on me. I drew in breath, and now I pant for you. I have tasted you, now I hunger and thirst for more. You touch me, and I burn for your peace. So this is the word of Saint Augustine. I entrust this word to sisters and all of you Filipinos. Huh?